Legend ของ The Female General ตำนานแม่ทัพหญิง ในยุคที่ชายเป็นใหญ่ และสตรีมีเพียงสิทธิ์เลือกเงียบงันอยู่เบื้องหลังผ้าม่าน เหอเยี่ยน บุตรสาวคนโตแห่งตระกูลเหอ กลับต้องก้าวออกจากเงาแห่งความอ่อนโยน และสวมหน้ากากของบุรุษ เพื่อปกป้องเกียรติยศของตระกูล หลังเกิดเหตุลึกลับภายในจวนทำให้เหอหรูเฟย ลูกชายคนโตของตระกูลเสียชีวิตในความลับ และเพื่อไม่ให้ศัตรูภายนอกและภายนอกฉวยโอกาส เหอเยี่ยน ผู้เป็นพี่สาวจึงต้องปลอมตัวรับบทบาทหรูเฟยแทน นางซ่อนเร้นตัวตนในร่างชาย เรียนวรยุทธ์ ฝึกพิชัยสงคราม กลายเป็นแม่ทัพผู้แข็งแกร่ง นำกองทัพออกศึก ปกป้องแผ่นดิน โดยที่ไร้ผู้ใดล่วงรู้ว่า แม่ทัพเหอผู้กล้าหาญคือหญิงสาวเลือดนักสู้ แต่ความลับไม่อาจถูกปกปิดตลอดไป หลายปีต่อมา เหอเยี่ยนหลง น้องชายแท้ๆของนาง ผู้เคยหายสาบสูญกลับมาอย่างกระทันหัน พร้อมหลักฐานบางอย่างที่อาจเปิดโปงความจริงทั้งหมด จากพี่สาวที่เสียสละเพื่อบ้าน นางกลับถูกคนในตระกูลล้อมกรอบ หาว่าทรยศ ปลอมแปลงตัวตนเพื่อแย่งชิงอำนาจ แม้ในใจกระหายเพียงแค่ความสงบ แต่โชคชะตาไม่เคยมอบทางเลือกให้นาง เมื่อเกิดเหตุลอบสังหารกลางสนามรบ เหอเยี่ยนถูกเข้าใจว่าเสียชีวิต แต่ในห้วงระหว่างความเป็นและความตาย นางได้ชำระหัวใจและกลับมาอีกครั้ง ในตัวตนใหม่ที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้ชื่อหรูเฟยอีกต่อไป ครั้งนี้นางจะต่อสู้ไม่ใช่เพื่อปกป้องชื่อเสียงของใคร แต่เพื่อศักดิ์ศรีของตนเองและความจริงที่โลกไม่เคยรับฟัง หญิงสาวผู้เคยซ่อนตัวในเงาของแม่ทัพ จะยืนหยัดในแสงแห่งชัยชนะ และเขียนตำนานของตนเองบนหน้าประวัติศาสตร์ของใต้หล้า